กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ วันนี้เรามีทุนมาอยู่ห้าร้อยบาทนะครับ ดูว่าเราจะไปถึงฝันไหม เมื่อสองวันที่แล้ว ร่วงครับผม เราร่วงมาไม่มีตังกินขนมเลยครับ โอเคเรามา test การปรับ rate กันก่อนนะครับ ผมจะตั้งไว้ประมาณ เอาเป็น สี่จุดห้า แล้วกัน step เดิมนะครับ โอเค step เดิมเราครับ ปล่อย auto ไปก่อนนะครับ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี โปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับผม วันนี้มาดึกหน่อยครับ มา bet ไม่เยอะนะครับ bet ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเล่นขั้นต่ำอยู่ประมาณ สี่จุดห้าศูนย์ นะครับผม เพราะว่าเกมนี้มีน้องๆ request เข้ามาว่า อ่า พี่ทำเกมนี้ให้ดูหน่อยนะครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ในช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เราไปลุ้นกัน แต่ดูๆแล้วนี่เหมือน เหมือนยังยังเงียบอยู่ครับ ยังเงียบอยู่ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวลองลดลงมาก่อนดิ เป็นยังไงวันนี้มาดึกหน่อยนะครับ ผมไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดนะครับ ไม่ได้เป็นการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับผม ฝากช่องทางด้วยนะครับ หรือว่าเข้ามาเล่นกับเฮียก็ตามที่ลิงก์แปะไว้นะครับ ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ตังค์กินหนมหรือเปล่า สองวันก่อนเจ็บไปเยอะครับ วันนี้เรามาแก้มือกัน โลมาทำเจ็บไปเยอะครับ มาเลยครับ ตามตามเฮียเข้ามาเลยครับผม โอเค เป็นเทคนิคนะครับ แล้วก็หยุด stop ดูหยุด stop ปั๊บ แล้วก็เพิ่ม rate นะครับ ดูเทคนิคผม วันนี้มีทุนมาอยู่ห้าร้อยนะครับ มาวันนี้จะถึงฝันหรือเปล่าครับ เกมนี้พูดตรงๆว่าเฮียไม่เคยเล่นนะครับผม น้องเขา request เข้ามาว่า พี่ๆทำเกมนี้ให้ดูหน่อย อยากดูแนวทางว่าเป็นยังไง การโบนัสแตกหรือว่า spin ฟรีหรืออะไรประมาณนี้ครับ เฮียก็จะลอง test นะครับ ถ้า ถ้ารู้สึกว่าเราเรา รู้สึกว่าเราจะร่วงแล้วครับ ประมาณเนี้ย หรือว่าทุนเราเริ่มน้อยลงเงี้ย เฮียก็จะขอจบคลิปนะครับ เราไปต่อครับ สดนะครับนี่ โอเค ไปต่อครับ มาหน่อยลูกพี่ ตังกินหนุ่มมาเปล่า เราไปต่อครับ ช้าๆนะครับผมไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ ช้าๆไปเรื่อยๆครับ อ๋อ ผมเล่นอยู่ ผมเล่นอยู่ค่าย slotxo นะครับผม แอดมินใจดีครับ แอดมินใจดี เปิดวาร์ปได้ตลอดครับ เปิดวาร์ปได้ตลอดนะครับ ถ้าน้องๆสนใจก็ตามที่ลิงก์เฮียแปะไว้เลยครับ ตามเข้ามาเลยครับ มาเรามาลุ้นกัน แต่เฮียไม่เล่นเยอะเหมือน เหมือนค่ายอื่นเขานะครับ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะทุนเยอะ แต่เฮียทำเป็นแนวทางให้นะครับ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรพิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม มาเราไปต่อครับ มาที่เหอะลูกพี่ ไปครับ ปล่อยออโต้ไป เราจะได้อะไรไหม น่าจะได้เป็นสปินฟรีนะครับ จากที่ดูแล้วนะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ เราติดออโต้อยู่ครับตอนนี้ ไปต่อครับ ไปต่อครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ชอบถูกใจครับ ชอบมากกด ติดตามเลยครับผม เฮียจะได้ทำคลิป ใหม่ๆเข้ามาให้ชมนะครับ ถ้าสนใจอยากให้ทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ โอเคครับ ไปต่อครับ ทุนห้าร้อยเรา ถ้าเกิดเมื่อกี้นี่ ถ้าเกิดเข้ามาปั๊บเราเบ็ดไปแบบประมาณสัก เบ็ดไปประมาณสักสิบบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ยเฮียคิดว่าน่าจะหมดไปแล้วครับ ขนาดตอนนี้เบ็ดอยู่ประมาณสี่บาทห้าสิบนะครับ ก็รู้สึกว่า แทบจะไม่เข้าครับ ยังไม่มีวี่แววเจอบิ๊กวินเลยครับ เงียบ มาหน่อยลูกพี่ ดูกันไปเรื่อยๆครับ ยาวๆครับ slotxo นะครับผมเฮียเล่นอยู่เว็บนี้เหมือนเดิมครับ มาใครจะเล่นก็คือ ที่ปักหมุดไว้นะครับ ตามเข้ามาเลยครับ มา ปราบเขาให้ปราบเขาให้ ไปต่อ รู้สึกว่ามันเหมือนแบบไม่ค่อยยอมหยุดให้เท่าไหร่นะครับ อะไรเนี่ย คืออะไร อ๋อ ไปแบบไวๆเลยนะครับ เราไปแบบไวๆเลยนะครับ นี่คืออะไร อู้ ได้มาเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับ big win เรียบร้อยครับ ตามตำราครับ ตามตำรา เราได้ big win แล้วครับ bet สี่บาทได้เจ็ดสิบเจ็ดบาท แต่ตอนนี้ยัง ตามทุนอยู่ครับผม เรามาลุ้นกันต่อ มันมา มันต้องมาอีกดี นั่นไง น่าจะ big win อีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ ดูกันไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบนะครับผม มา เรามาลุ้นไปด้วยกันครับ มา เรามาลุ้นไปด้วยกัน เหมือนเดิมครับผม ยูวิน ไปต่อครับ ถ้าเจอตัวนี้ไม่น่าจะได้นะครับ เฮียจากสังเกตดูแล้วครับ มา ปราบเขาให้ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรพิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ไม่ได้ ไปต่อครับ ไปต่อครับ เราดูกันยาวๆ ไม่ต้องรีบครับ เรียบร้อยครับ ถ้าเจอตัวนี้ไม่ไม่น่าจะรอดครับ ไปต่อครับทุกคนครับ มา เฮียไลฟ์สดนะครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆเข้ามาชมทันก็คือแบบจะได้เห็นนะครับ แล้วก็ค่อยอัปโหลดลงนะครับ ประมาณเนี้ย เดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้นะครับ ใครสนใจครับ เข้ามาดูแนวทางไปด้วยกันครับ ไปต่อครับ แจ้งเกิดไหมวันนี้เราจะแจ้งเกิดไหม เราจะได้แจ้งเกิดไหมครับ ไม่น่าจะรอดนะครับผมเดี๋ยวเฮียขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราดูเป็นแนวทางนะครับว่าเออพอดีมีน้องขอ request เข้ามานะครับว่า พี่ๆเล่นเกมนี้ให้ดูหน่อยนะครับ อย่าลืมฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ